ก็ขอสวัสดีพี่น้องอีกเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ คนล่าปลาก็อยู่ท่งนาคือเก่า แต่ว่าเถียงนาหมู่เฮาเพแล้ว ลมพัด นี่เหลืออยู่ซีกเดียวครับ มื้อนี้ก็ใส่เบ็ดไว้ เบ็ดเอี่ยน ที่ลองว่าที่ได้คือบ่ได้ก็เลยลองใส่ไว้ <coughs> หลังเดียวครับ เพราะว่าได้หลายแล้วก็เลยใส่ไว้หลังเดียวเบิ่ง เผื่อหมาน ลองใส่เบิ่งก็ละ ชั่วโมงหนึ่งครับ ก็มากู้ <coughs> จักสิหมานบ่หมานบ่ทันรู้จัก ใส่ไว้แถวเก่าอีกแล้วครับนี่ แถวเก่าพี่น้องก็เห็นนี่ ถังก็ยังคือเก่าอยู่ บ่ทันได้เคลื่อนไปไส แต่ว่ามื้อนี้ย้ายไปอีกประมาณจัก 5 เมตรนี่แหละ 3-4 เมตรนี่แหละครับ ย้ายมาจากมุมถังเฮาก็ย้ายมา ย้ายมาห่างกันมาหน่อยหนึ่ง ใส่เบิ่ง ว่าเมื่อก่อนก็ได้ยินเสียงอยู่ มาใส่เบิ่งนี่ครับ ดึงขวดไปอยู่ จักสิถืกบ่ถืกยังบ่ทันแน่ใจครับ มาลุ้นกันครับ ผู้เดียวคือเก่าครับ บ่มีไผมาดอก ก็ตามธรรมดาครับ ผมคือเก่าผู้เดียว เดี๋ยวคนล่าปลา ลองเบิ่ง จักสิเป็นจั่งใดครับ โอ้ คันหญ้าภาษาบ้านอีสานเฮาก็หญ้าคำปาวครับ แต่นี่เขาเอิ้นหญ้าหยังบ่ฮู้ หญ้านกเขาบ่ แถวนี้เขาเอิ้น มันคือเม็ดมีว่าเบาหวิวเลยว่ะ แต่ว่าเบาอยู่ครับ ดึงเบาอยู่ บ่สู้บ่หยังครับ ว่าสิหยามมันบ่หยามเนาะ เสียงดีดอยู่ครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแม่นหยังครับ ถืกบ่เนาะ คือบ่ดึงวะ ตึงหญ้าเลยเด้นี่ ดึงอยู่ครับ มิดมี ว่ายังบ่หอดเบ็ดอยู่ครับ จักมันสิถืกหยัง มิดอยู่ครับ ถืกอยู่บ่หนอ ยังครับ โอ้ ยังไกลอยู่ สายยาวติ สงสัยสายยาวครับ เหมือนบุญหลายเด้อครับ บอกง่ายๆ คือสายเบ็ดยาว คนเขาว่าบุญหลายสายยาว แต่นี่บ่แม่นครับ สายเบ็ดยาว โอ้ เปิดเข้าไปในพุ้นครับ มิดคือเก่าครับ ยังว่าบ่สู้เด้อครับ ยังว่าก็ยังของอยู่ มันก็เลย ขอลุยก่อน โอ้ หญ้าคำปาวมันบาดครับ แต่ว่าจักสิได้หยังบ่ได้บ่ฮู้อยู่ ของอยู่ข้างในพุ้น เอ้า ผู้เดียวคือเก่า สิหมานคือเก่าบ่ เมื่อก่อนใส่เหยื่อปลากระเดิดครับ แต่มื้อนี้ใส่เหยื่อเขียดครับ กะเป้าหมายหวังเอี่ยนคือกันหั้นแหละครับ แต่ว่าคือมิดว่ะ แต่ว่าบ่เห็นหยังมาอยู่ เห็นแต่สายตึงอยู่ครับ โอ้ อยู่ข้างในพุ้น จักได้หยังมา โอ้ย พลาดครับ นี่แหละเขาว่ามือพลาดก็ยังมี โอ้ เดี๋ยวจั่งแก้มือใหม่เนาะครับเนาะ พลาดครับ โอ้ย สิว่าแต่นักปราชญ์ยังเด้ คนใส่เบ็ดก็ยังพลาดครับ เอ้า บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่ครับ